อาจารย์วันชัยผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย คุณเจี๊ยบเจ้าปัญหาเรื่องขอทาน ตู้จดหมายสีชมพู วันนี้เล่าเรื่องตอนผู้แสวงหาประโยชน์จากขอทาน
โม เมื่อกี้โมให้เงินขอทานทำไม
อ้าวทำไมอะพี่เจี๊ยบเขาน่าสงสารออกดูเนี่ยฝนก็ตกพื้นก็เฉอะแฉะข้าวก็ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่าเงินแค่เนี้ยไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ใช่พี่เจี๊ยบโดพี่คนสวยและมีจิตใจงามขนาดเนี้ยหายากนะพี่
โอ้โหเอ็งไม่เข้าใจอะไรเลยเหรอ
โอ้
รู้ไหมว่าการให้เงินขอทานแบบนี้มันผิด
ทำไมอะพี่ก็เห็นเห็นอยู่น้องก็มีจิตใจงามขนาดเนี้ยเราอย่างกับนางฟ้ามาจุติ
ใช่นางฟ้าตัวน้อยๆไงขาวก็ขาวไม่คุณเอ้ยทำไมไม่อยู่ข้างบนลงมาข้างล่างทำไมทุย ไม่ใช่หมายความว่าอย่างนั้นเว้ยฉันหมายถึง แกสังเกตเห็นไอ้ผู้ชายที่ยืนอยู่ข้างหลังนั้นไหม
เห็นครับทำไมอะพี่
นั่นแหละ ฉันสงสัยว่ามันเป็นแก๊งขอทานว่ะ
ฮะจริงเหรอพี่มีงี้ด้วยเหรอครับผมว่าเข้าไปถามเขาดีกว่าไหม มันใส่ร้ายเขาอย่างเงี้ยไม่ถูกต้องนะพี่ปาโม
เป็นไงล่ะฮะ เชื่อฉันหรือยังไอ้พวกนี้มันทำงานเป็นแก๊ง
แล้วแล้วแล้วเขาจะรีบวิ่งหนีพวกเราทำไมอะคะ
อยากรู้ใช่ไหมอย่างนี้ต้องไปถามผู้รู้ว่าเขาทำไมต้องหนีเราด้วยอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เห็นแบบนี้แล้วสรุปได้ว่า เข้าข่ายแสวงประโยชน์จากผู้ที่ทำการขอทานแง่แง่เลย ซึ่งถือว่าผิดกฎหมายตามมาตรา ยี่สิบสอง พระราชบัญญัติควบคุมการขอทานพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่กำหนดไว้ว่า ผู้ใดแสวงประโยชน์จากผู้ที่ทำการขอทานโดยการใช้ จ้างวานสนับสนุนยุยงส่งเสริมหรือกระทำด้วยวิธีการอื่นใดให้ผู้อื่นทำการขอทานถ้าการกระทำความผิดตามที่ผมว่ามานี้นั้นเนี่ย เป็นการกระทำดังจะกล่าวต่อไปนี้เนี่ย คนที่กระทำเนี่ยจะต้องถูกระวางโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับ ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับหนึ่งกระทำต่อหญิงมีครรภ์ผู้สูงอายุคนวิกลจริตคนพิการหรือทุพพลภาพหรือผู้เจ็บป่วย สอง ร่วมกันกระทำหรือกระทำกับบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไป สาม กระทำโดยนำผู้อื่นจากภายนอกราชอาณาจักรให้มาขอทานในราชอาณาจักร สี่ กระทำโดยผู้ปกครองหรือผู้ดูแลของผู้กระทำการขอทาน ห้า กระทำโดยพนักงานเจ้าหน้าที่ หก กระทำโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีอำนาจหน้าที่ดูแลหรือให้คำปรึกษาการกระทำความผิดตามที่ผมว่ามานี้ ถ้าเป็นการกระทำระหว่างพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ลูกหลานเหลน แล้วทำต่อผู้หญิงมีครรภ์ คนสูงอายุคนวิกลจริตคนพิการหรือทุพพลภาพกฎหมายเขาบอกว่าอย่างนี้เนี่ยเอามาใช้บังคับเพื่อจะลงโทษเขาเนี่ยมิได้เพราะบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเป็นการกระทำอันเกี่ยวกับศีลธรรมจรรยาหรือการกระทำของคนในครอบครัวก็เป็นไปได้นะครับ
อ๋อ
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง
เป็นแบบนี้นี่เอง
ทีนี้เชื่อพี่ยังอะฮะ พี่ไม่ใช่หล่ออย่างเดียว พี่ยังฉลาดสุดๆอีกต่างหาก เลือกเอาว่าจะไปกับใครจ๊ะที่รัก
พี่เจี๊ยบ
โอ้ยโอ้โหพี่เจี๊ยบแฟนผม